ทาง Facebook คู่แท้คู่ธรรมค่ะ ได้ออกมาเว้าถึงอีหล่าน้อยอ๊ะอายว่าแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นได้ออกมานะคะ บอกว่า FC ส่วนมากจะมองเห็นอ๊ะอายแค่เด็กเก่ง เด็กดี มีน้อยนักจะมองเห็นคุณธรรมประจำจิต หรือจิตพระโสดาบัน เชื่อเถอะไม่มีดราม่าใดสยบน้องได้ ไม่ได้อวยจนเกินงาม เพราะจริตของน้องเข้าข่ายพระโสดาบัน เด็กคนนี้จะดังทะลุโลกโลกิยะ สู่โลกโลกุตระ บั้นปลายชีวิตเด็กคนนี้จะไม่เป็นผู้ครองเรือน อันนี้ก็คือมีจาก Facebook นี่นะคะ พี่น้องคะ คู่แท้คู่ธรรมค่ะ เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าน้อง ส่วนมากแล้วแฟนคลับ FC ก็สิเห็นแค่ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กเก่ง เด็กฉลาด เด็กดี แต่บ่มีไผสิมองเห็นถึงว่าเด็กผู้นี้นะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เขาสิดังทะลุฟ้าเลย แล้วก็โดยจริตโดยจิตของเขาน่ะ เข้าขั้นโสดาบัน ไม่ได้อวยจนเกินไป แต่เด็กคนนี้บั้นปลายชีวิตจะไม่เป็นผู้ครองเรือน บางคนก็เข้าใจเนาะค่ะ ไม่เป็นผู้ครองเรือน หมายความว่าจั่งใด หลายคนก็สงสัยค่ะ มีคำถามเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องว่า คำว่าไม่เป็นผู้ครองเรือนหมายถึงอีหยัง พี่น้องคะ ล่าสุดนะคะ ทางเจ้าของ Facebook นี่แหละค่ะ เจ้าของเพจนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงคำว่าไม่เป็นผู้ครองเรือนนะคะ ก็หมายถึงบั้นปลายชีวิต ต้องเป็นผู้ออกบวชค่ะพี่น้อง บางคนก็สิเห็นว่า อุ้ย น้องเป็นคนน่ารัก เป็นคนเก่ง เป็นเด็กเก่ง เด็กฉลาด แต่ด้วยไอ้โตนี่นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฟังหูไว้หูนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าทางเพจนี่นะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาอธิบายแบบนี้แหละค่ะ บางคนก็ถามค่ะพี่น้อง ถามบอกว่า เข้าใจว่าไม่มีครอบครัวคู่ครองใช่ไหมคะ เพิ่นเข้าใจคำว่าไม่เป็นผู้ครองเรือน แต่ว่าทางเพจนี่เพิ่นถามบอกว่า เข้าใจว่าไม่มีคู่ครองเรือนใช่ไหมคะ เพิ่นก็ตอบค่ะ เพิ่นตอบบอกว่า สาธุนะคะ เพิ่นสาธุ แล้วของคุณมะลิเรือนทอง เพิ่นก็ถามหาว่า น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะสาวน้อย ใช่จ้ะ น่ารักมากๆ แม่ก็บ่เข้าใจคำว่าจะไม่เป็นผู้ครองเรือนน่ะ หมายถึงอะไรคะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อย เพิ่นก็เลยเข้ามาตอบนะคะ เพิ่นตอบบอกว่า ออกบวชครับว่าซั่นค่ะ เนี่ยเพิ่นออกมาตอบนะคะ ไม่เข้าใจคำว่าไม่เป็นผู้ครองเรือนหมายถึงอะไรคะ อ่านแล้วขนลุกเลยค่ะ จังซี่ค่ะพี่น้อง จังนี่เพิ่นก็บอกว่าคุณเพลินพิศนี่บอกว่า ใช่ตามสังเกตดูเด็กคนนี้จะปล่อยวางทุกอย่าง ไม่ยินดียินร้ายอะไรมาก แต่น้องเป็นคนชอบให้ เป็นผู้ให้นะคะพี่น้อง เป็นน้องเป็นคนแบบเป็นเด็กผู้แบ่งปันเป็นผู้ให้นะคะ ค่ะ น้องมีองค์ปู่ไหมคะกะยากนางอีกอ๋อเบิ่งแล้วกะยากนางอีกค่ะ ใช่ค่ะเด็กคนนี้เหมือนผู้ใหญ่มากเลย เวลาแสดงบนเวทีจังสี่ค่ะพี่น้องมีแฟนคลับ FC คือออกมาแบบแสดงความแบบตื่นเต้นดีใจสำหรับการที่มีคนมาทักว่าน้องอ๊ะอาย จะไม่เป็นผู้ครองเรือนค่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่าการวางตัวบนเวทีเหมือนคนโตมาก การฟ้อนการ entertain inner เหมือนคนโตที่ผ่านการเรียน acting มาว่าซั่นค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายแล้วฟ้อนไหมพี่น้อง แล้วก็จำเนื้อเพลงนี่ต้องยอมรับอีหลีว่า น้องอ๊ะอาย คือจำได้ทุกเพลงค่ะพี่น้องบ่ว่าสิขอสดๆหน้าเวทีน้องก็จัดให้แบบบ่มีอิหยังคือเหมือนมี เขาเอิ้นว่ามีศิลป์ในตัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คือของมันอยู่ในตัวมันอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะน้องอายเก่งอีหลียอมรับค่ะพี่น้อง แต่หารู้ไหมว่า คนที่เพิ่นรู้นะคะ คนที่เพิ่นอยากรู้น่ะ เพิ่นก็ออกมาแบบนี้แหละค่ะ ออกมาว่าน้องเป็นคนที่มีจิตงาม แล้วก็เป็นคนจริตของเพิ่นน่ะเหมือนพระโสดาบันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อย่าดราม่านะคะ พี่น้องบ่ให้ดราม่าค่ะบ่ได้อวยจนเกินไปก็แค่ว่า อ่านตามคอมเมนต์อ่านตามความที่เขาเพิ่นออกมาทักนะคะ พี่น้องคะในการติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์น้องจะเป็นคนให้คนรอบข้างมีความสุข ไม่ยึดติด นางน่าจะมีของเก่าค่ะ เนี่ยเห็นบ่ค่ะ คนที่เข้าใจก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือคนคุณออนธัญญาผิวงาม เพิ่นบอกว่าการเดินตามครูบาอาจารย์ น้องน่าจะเป็นเด็กรอบข้าง มีความเห็นคนรอบข้างมีความสุข ไม่ยึดติดนางน่าจะมีของเก่ามาค่ะนะคะอันนี้บอกว่าจริงครับเด็กคนนี้มีของยังอีกเยอะที่เธอยังไม่แสดงออกมา ทุกที่ที่ทำการแสดงจะไม่มีซ้ำๆกันเลย แต่ละที่ต้องถามหาแต่เธอแน่นอนค่ะ รักรักว่าสั่นค่ะ ส่วนตัว แอบคิดว่าเหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กจังซี่ค่ะพี่น้อง หลายความคิดเห็นแฮงสำหรับเรื่องนี้นะคะน้องอ๊ะอายมีหลายคนที่ออกมาแสดง ตั้งแต่เฮาก็ยังคิดเลยค่ะว่าเด็กคนนี้บางที เวลาดื้อข้างนอกนี่แหมค่ะ เวลาบ่สวมหัวโขนเข้าไป เวลาที่บ่ทันทำการแสดงก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ดื้อมาก ดื้อซน ดื้อแบบสุดๆ คือเหมือนลูกเฮาทั่วไป แต่พอขึ้นเวทีทำการแสดง ก็เหมือนอีกร่างหนึ่งเข้ามาประทับเลย อันนี้เป็นความเชื่อของหลายคนค่ะพี่น้อง ตามที่เฮาเห็นตามเฟซบุ๊กหรือตามคิวงานต่างๆ ที่น้องไปทำการแสดง แต่ละบทบาทของน้องสิบ่ซ้ำเก่าเลยค่ะพี่น้อง คิดเอง อยู่ในสายเลือด อยู่ในตัวของน้องเอง มีมาเองค่ะ เป็นของที่มีมาในตัวเอง แสดงได้ออกมาเองโดยที่ว่าบ่ต้องอิหยังมากพี่น้อง บ่ต้องมีการแนะนำหรือว่าบ่ต้องอิหยังมาก นี่คือความเก่ง ความฉลาด ความสามารถของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับน้องอ๊ะอายนะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ พิจารณาแล้วก็ติดตามให้กำลังใจ ซัพพอร์ตน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เบิ่งว่าเด็กคนนี้สิมีหยังออกมา ปล่อยออกมาให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ได้เห็นอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ตอนนี้แค่ 11 ปีค่ะ กว่าน้องสิเจริญเติบโตไปภายภาคหน้า ยังมีอีหยังอีกมากมายหลายหลายอย่างค่ะ ที่อยู่ในตัวน้อง ที่น้องสิแสดงออกมาให้เฮาเห็นนะคะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องพิจารณาแล้วก็ให้พี่น้องซัพพอร์ตดูแลน้องอ๊ะอาย สกุณาพรลูกพ่อจ๋าไปโดนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ